น้องเข็ม น้องเข็มอยู่แถวนี้หรือเปล่า น้องเข็ม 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 พี่ง่วง พาพี่ไปนอนหน่อยสิ
พิมพ์ เออ คิมกับ ลูกเข็มจะไปไหนกันล่ะ
คือพอดีผมง่วงนะครับ ก็เลยให้น้องเข็มพาไปนอน
ดีจ้ะ พักผ่อนให้มากๆจะได้มองเห็นไวๆนะ ลูกเข็ม ดูแลให้ดีๆแล้วลูก
น้องเข็ม น้องเข็มมีเสียงแล้วเหรอจ๊ะ น้องเข็ม น้องเข็มนอนเป็นเพื่อนพี่หน่อยสิ คู่มั่นกัน นอนจับมือกัน คงไม่เป็นไรใช่ไหมครับ น้องเข็มคงไม่ถือ เพราะอีกหน่อย เราก็คงจะแต่งงานกันแล้ว คู่มั่นกัน หอมแก้มกันคงไม่เป็นอะไรอีกแหละ จริงไหม พิมพ์ชนก
คุณทนายคิม คุณรู้มาตลอดเลยเหรอคะว่าเป็นฉัน ทำไมคุณถึงรู้
อย่าลืมนะครับคุณพยาบาล คนตาบอดจะมีประสาทสัมผัสอื่นที่ชัดเจนกว่าคนปกติ ไม่ว่าสัมผัสมือคุณ หรือกลิ่นน้ำหอมคุณ ผมจำได้หมดแหละ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท Bugaboo ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี